ครับคือเวลาที่มันมีลิงก์และเวลาที่มันจะต้องทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงินของเราเนี่ยรู้เอาไว้เลยทุกการตัดสินใจของคุณเนี่ยสามารถโดนหลอกได้เสมอ ก็สูญเสียศรัทธาไปเยอะนะครับเกี่ยวกับคริปโตเนี่ยบางคนบอกว่าปลอดภัยแต่การถูกหลอกโดยมิจฉาชีพหรืออะไรต่างๆผมว่ามันไม่ปลอดภัยเลยมันเป็นเงินคริปโตนะครับ
อือฮึ
ก็คือโดนขโมยเงินคริปโตไปมูลค่าประมาณสักจริงๆไม่ใช่5ล้านประมาณสัก8ล้านตอนที่ผมซื้อ
อืม
แต่ในขณะนี้น่าจะประมาณ 5-6 ล้านประมาณนี้มูลค่า
อืม
คือจะเอาเรื่องแบบสั้นๆนะครับก็คือผมไปอ่าน พวกบล็อกอะไรเงี้ยนะครับ มันเป็นเว็บไซต์ที่เป็นบล็อกที่ทุกอย่างก็น่าเชื่อถือหมดอะ
อืม
แล้วเว็บไซต์อันนี้ที่ว่าเนี่ยเขาไม่ได้มีระบบในการจะมานั่งกำหนดว่าใครเป็นคนเขียนใช่ไหมฮะ ทีนี้ผมถูกลิงก์มาเพื่อที่จะไปอ่าน ที่มาอ่านเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมสนใจอยู่แล้วแล้วก็อ่านทุกวันอยู่แล้วเนี่ย แล้วมันมีลิงก์ที่ทำให้ผมจะต้องคลิก แล้วคลิกเพื่อที่จะเชื่อมกระเป๋าตังค์ ทีนี้กระเป๋าตังค์ที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นกระเป๋าตังค์แบบ self custodian ก็คือกระเป๋าตังค์ที่ตัวเองเป็นคนดูแลตัวเอง ก็คือมันเป็นพวกกระเป๋าตังค์ DeFi หรืออะไรพวกนี้นะฮะ
อืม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 
ถ้าลงไปในรายละเอียดเนี่ยมันก็คือมันมีกระเป๋าตังค์2แบบนะครับคือกระเป๋าตังค์ที่ตัวเองดูแลเองกับกระเป๋าตังค์ที่ให้ปล่อยให้ exchange เป็นคนดูแลไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
exchange ในประเทศไทยเนี่ยอาจจะเป็น
อืม
Satang Pro Bitkub หรืออะไร Binance อะไรเงี้ยนะฮะ
อืมอืมอืม ค่ะ
ก็จะเป็นคนอื่นเป็นคนดูแลแต่อันนี้เราเป็นคนดูแลเองเพราะฉะนั้น
อืม
การตัดสินใจทุกๆอย่างเนี่ยมันคือเราต้องเป็นคนทำเอง ทีนี้มันเป็นลิงก์ที่หลอกให้ผมกด ผมก็เผลอไปกดปุ๊บมันก็ขึ้นมาให้ผม approve เต็มไปหมด
อืม
แล้วคล้ายๆกับว่าตอนนั้นอาจจะสติไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยนะฮะก็ กดไปลิงก์หนึ่งจะกดไปอันหนึ่ง
อืม
แล้ว ก็เป็นอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าผมเนี่ยโอนเงิน40 Ethereum เอาไปให้บัญชีอื่น
อือหือ
ซึ่งเป็นบัญชีที่เป็นกระเป๋าตังค์คริปโต
อืม
ทีเนี้ยคริปโตถ้าเกิดอย่างที่ทราบกันก็คือมันเราจะไม่รู้ว่าใครเป็น เจ้าของบัญชีนี้
คนรับอืม
นะฮะก็วินาทีนั้นก็รู้เลยฮะว่ารู้ทันทีใช่ไหมมันก็จะ confirm ว่า transaction ได้ผ่านแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหม
อ่ะ อืมอืม
เราก็รู้ทันทีว่าอ๋อ
เงิน
ผิดนะ
ไหลละอืม
เสี่ยงนะอะไรเงี้ย
อือหือ
ทีนี้เข้าไปดูใน transaction hash ก็คือตัว
อืม
ที่ track transaction ใช่ไหมก็ปรากฏว่าอ๋อมันมีกระเป๋าตังค์นี้ที่เราโอนเงินไปให้ซึ่งเราไม่ได้ตั้งใจจะทำอย่างนั้นผมก็รู้
อืม
โดนเขาแล้ว
อือหือ
คือถ้ากดลิงก์เข้าไปอ่านอะไรต่างๆมันก็เป็นลิงก์ที่อ่านอยู่ทุกวันนะฮะ
อือหือ
คือผมก็อ่านเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ว่า อยากจะจริงๆถ้าเรื่องของผมจะเป็นอุทาหรณ์ที่จะสอนใครบ้าง ผมก็คิดว่า ตัวผมเองเนี่ย ผมก็มีภูมิคุ้มกันอยู่เยอะพอสมควรแล้วก็มั่นใจว่าตัวเองจะไม่ประมาทแล้วก็มั่นใจว่าตัวเองจะไม่โดนแต่นั่นแหละครับความมั่นใจอย่างเงี้ย
ระมัดระวังอยู่แล้วเนาะอืม อืม อืม
มันก็ไม่ว่าใครก็พลาดได้ไม่ว่ายังไงก็พลาดได้จริงๆ
อืม
แล้วมันก็ทำให้เราต้องคิดใหม่ว่า คือเงินในบัญชีที่อยู่ในประเทศอะไรเงี้ยเงินในบัญชีธนาคารอะไรเงี้ยมันจะมีคนดูแลแต่ใครว่าคริปโตปลอดภัยมันต้องยิ่งระวังมากขึ้นหลายๆเท่า
อืมอืมอืม อือหือ
ผมก็รู้สึกอย่างนั้น
อืมมันสามารถเช็คได้ขนาดนั้นไหมคะ
เราไม่รู้ฮะเราไม่รู้มันไม่มีทางรู้ว่าเป็นใคร
อืม อือหือ
ใช่ไหมฮะแต่ จะรู้ก็ต่อเมื่อเขา cash out ว่าไอ้บัญชีเนี้ยมันมีความเคลื่อนไหวไปตรงไหนอันนั้นก็เป็นเรื่องของการติดตามแล้วแต่
อืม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 อือหือ
ถ้าใน10 ปีเนี่ยมันไม่มีการ ขยับของตัวนี้อะไรเงี้ย ก็ไม่มีทางที่จะตามอะไรได้คือตอนที่เขา
อืม
cash out เนี่ยเขา cash ยังไงล่ะ
อืมอืม
นั่นคือสิ่งที่เราจะต้อง ดูกันต่อไปแต่ผมก็ได้ปรึกษาคน
อืม
หลายคนนะครับที่เขามีความรู้มากกว่าผม เขาก็บอกว่าในกรณีแบบนี้มันก็ตามกลับได้ยาก
อืม
นะตามกลับได้ยาก
อือหือ
ก็ช็อกค่ะ แต่ว่าพอดีวันนั้นเนี่ยมีผู้จัดการพี่ต้าอยู่ด้วย พี่ปะบูก็บอกให้กำลังใจกันนะ ให้กำลังใจก็เลย เหมือนตื่นขึ้นมาได้ว่าโอเคสิ่งแรกที่เรา ควรทำให้เขาก็คือให้กำลังใจ
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็อยู่ ในโลกของพวกเหรียญเหมือนกันก็
อืม
มั่นใจได้ว่ามันไปละมันไม่กลับเพราะฉะนั้นทำใจ
อืม อืม
แล้วก็ผ่านมันไป
รับครับก็ผมก็แจ้งความไปแล้วครับแล้วก็ให้รายละเอียดเท่าที่เราให้ได้
อือหือ อืม
ทีเนี้ย ในกรณีของผมเนี่ยก็ต้องเป็นหน้าที่ของฝ่ายทางกฎหมายแล้วล่ะที่เขาจะ ช่วยได้หรือเปล่าผมก็ทำคือได้แต่รอ แต่
อืม
คืออย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกซึ้งใจผมก็ซึ้งใจกับภรรยานะครับที่
อืม
ไม่เคยว่าเลย <laughs> ผมก็คิดว่าคือผมในใจผมรู้สึกว่าถ้าเป็นผมผมคงจะดุไปก่อนแล้วล่ะอะไรเงี้ย <laughs> ใช่ไหมฮะแต่เขาก็ไม่เคยพูดเลยว่า
โดนละ เออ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  เออ อืม
อะไรยังไงอะไรเงี้ยเรา
อือหือ
ก็ซึ้งใจที่เขา ไม่ว่ายังไงเขาก็ให้กำลังใจเรามีแต่ให้กำลังใจเรา <laughs> ผมไม่หวังแล้วฮะผมไม่หวังอยู่แล้ว
อือหือ อืม อืม
แต่ถ้าได้ก็ดีครับ
อือหือ
ครับ ถ้าได้ก็ดีอยู่แล้วแต่ว่าไม่หวังที่จะได้
อืม อืม
ระวังครับระวังมากเรียกได้ว่าผมก็สูญเสียศรัทธาไปเยอะนะครับเกี่ยวกับคริปโตเนี่ยอย่างที่ผมพูดอะคือเงินหายลักษณะอื่นยังหายในบัญชีของเรามันยังตามได้มันยังรู้ว่าใครเป็นใคร
อืม อืม
ใช่ไหมฮะแต่คริปโตเนี่ย บางคนบอกว่าปลอดภัยใช่ไหมฮะปลอดภัยมันปลอดภัยในมุมนึง
อืม อืม
ในมุมนึงแต่ในอีกมุมอื่นเนี่ย ในการถูกหลอกโดยมิจฉาชีพหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันไม่ปลอดภัยเลยเพราะฉะนั้น ผมก็คิดว่า ผมดีใจที่มันเป็นข่าวขึ้นมา และดีใจที่วันนี้ผมได้มีโอกาสมาพูด แล้วดีใจที่โอเคเราเป็นตัวอย่างหนึ่งบางคนบอกว่าดูหน้าดูท่าทางผมเนี่ยน่าจะทันคนอื่นเขานะดูจะฉลาดนะอะไรเงี้ยมันไม่เกี่ยวอะครับ
อืมอืม
ว่าใครจะฉลาดใครจะมาจากไหนมันจะไม่เกี่ยวว่าอะไรก็ตามมันเกี่ยวที่ว่าคุณประมาทหรือเปล่า คุณพลาดหรือเปล่า
อืม
ใครก็พลาดได้
อืม
ทีเนี้ยพลาดมันก็ทำไงครับก็พลาดไปแล้วผมว่าเกิดขึ้นทุกวันนะครับผมว่ามีเยอะครับที่นอกเหนือไปจากผมนะครับ
อือหือ อืมแต่อาจจะอืม
แต่ว่ามันอาจจะมา เป็นข่าวใหญ่เรื่องนี้อะไรเงี้ยแต่
อ๋อเพราะมูลค่าเราเยอะไง
เรื่องของมิจฉาชีพเนี่ยหรือเรื่องของการ โกงกันทางออนไลน์เนี่ยผมว่ามีให้เห็นอยู่ทุกวัน
อืม
แล้ว ของผมก็เป็นเพียงแค่กรณีหนึ่งอะฮะครับ
อือหืออืม
สามีเลย กลัวตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ
อืม
คือจะไม่กล้ากดลิงก์ไม่กล้ารับโทรศัพท์
อืม
คือไม่อะไรเลยใช่
ตอนนี้หลอนเออ
ใช่หลอนไปเลยอะ
ค่ะ
เออ
คือก่อนหน้าที่พี่ต้าจะโดนก็หลอนอยู่แล้วบางทีมีไปรษณีย์โทรมาว่าพี่อย่ารับอย่ารับ
อืมอืม
<laughs> คือกลัวตลอดเวลา
จริงใช่ไม่ใช่ไม่รู้ เออ
เออเบอร์แปลกนี่ไม่รับเลยนะ
ไม่เพราะอย่างของเราเรารู้สึกว่าฉันพร้อมจะโง่อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจะระวังตัวเอง
อ้าว
อือหือ
ค่ะ
อืมน้องก็บอกอ้าวพี่ผมแก๊ปอะทำไมผมไม่รับผมให้ของส่งของไม่ได้เลย
เออ
<laughs> แต่ว่าก็ต้องทุกคนก็ต้องระวังมากๆต้องระวังมากๆครับ
ค่ะ อืมอือหือ
ใช่ครับคือเวลาที่มันมีลิงก์แล้วเวลาที่มันจะต้องทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงินของเราเนี่ย ให้รู้เอาไว้เลยว่าทุกการตัดสินใจของคุณเนี่ยสามารถโดน หลอกได้เสมอ
อือหือ
ไม่ว่ายังไงก็ตาม
อืมอืมตอนนี้ได้แต่ทำใจใช่ไหมพี่
ครับ จริงฮะ
<laughs> ดูนะพี่
อย่าขยี้เลย
น้ำหวานกูแบบ
พี่กำลังจะร้องไห้แล้วเนี่ย
<laughs> ตอนนี้ เออ